สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้มีต้นไม้ดอกหอมสีเหลือง สีเหลืองทองนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ดอกเขาร่วงเลย นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่คือดอกของ พุดน้ำบุศย์นะคะ เป็นไม้ดอกหอม อีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้ดอกหอม เป็นไม้มงคลนะคะ อันนี้ก็หลานสาวสั่งมาให้นะคะ สวยงามมากๆเลย อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เดี๋ยวเขาออกดอกแล้วนะคะ จะเอาลงกระถางก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นเขาใหญ่ ก็จะ ย้ายไปลงดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาชมดอกของเขานะคะ ดอกของเขาสวยสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ นะคะ ดอกสีเหลืองทอง สีเหลืองทองเจิดจ้าแบบนี้เลยนะคะ และดอกหอมมากๆเลยนะคะ ตอนแรกบ้านไร่วังพยอมไปตั้งไว้ก็ไม่รู้นะคะ เดินไปเอ๊ะกลิ่นอะไรหอมๆ ก็เลย เดินแวะไปดูโอ้ พุดน้ำบุศย์ออกดอกแล้ว โอ้โหดีใจมากๆเลย เป็นไม้มงคลที่บ้านไร่วังพยอมใฝ่ฝันอยากได้มานานนะคะ แต่ราคาเขาสูงก็ไม่สู้นะคะ ตอนนี้ก็หลานสาวได้ สั่งมาให้แล้วนะคะ แถมมีดอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปย้ายใส่กระถางกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระถาง ดินเผาก่อนนะคะ โห ถุงนี่ต้องฉีกซะละมั้ง ดึงไม่ออกเพราะรากเขาทะลุแล้วอะ เนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ว้าว รากเขายาว รากเขายาวมากๆเลย นี่ค่ะ รากเขายาวและรากเขาเยอะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ถ้าสั่งมาแล้วได้อย่างนี้นะคะ ไม่เสียดายเงินเลยนะคะ กิ่งเขาเอ็นเราต้องมาปรับใหม่นะคะ ให้ต้นเขาตั้งตรงๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาดินกลบเขาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาลง อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็รากออกเหมือนกันนะคะโหยดีมากๆเลย อย่างนี้ซื้อมาไม่เสียหลายนะคะ คือ ยังไงก็รอดแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ รากเต็มตรึมเลยนะคะ เนี่ยเราก็จะ ตั้งแบบนี้นะคะ ตั้งให้เขาตรงไว้ก่อนจากต้นเขาใหม่นะคะ นี่เราก็ เอาดินที่เราผสมนะคะใส่ ไม่ต้องกดมากนะคะเพราะว่าดินเราเยอะ เราใส่ตั้งแต่ข้างล่างมาแล้วนะคะกันต้นโครงเครงอย่างเดียวนะคะ แต่รากเขาเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ขยายออกมาเอง อันนี้ก็เสร็จอีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ พุดน้ำบุศย์นะคะ ตอนนี้เราก็เอาใส่ มาใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยทำไมมีมดด้วย มีเพี้ยลงเหรอ ดอกเขาก็เริ่มออกตูมๆแล้วก็ดอกบานก็มีเยอะแล้วนะคะ นี่ก็คือพุดน้ำบุศย์นะคะ ก็ได้มา2ต้นนะคะ เป็นที่ดีใจมากๆนะคะสำหรับพุดน้ำบุศย์อันนี้นะคะ อยากได้มานานเป็น10 ปีแล้วนะคะแต่ก็หาไม่ได้ท้องถิ่นที่นี่ก็เขาไม่มีนะคะเพราะว่าไม่ใช่พืชประจำถิ่น ตอนนี้ก็ได้มาสมใจแล้วนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ